สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้สิพา มาชมนะครับ ปั่นนาครับ พลัง แอล สามสิบหก นะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ก็ถือว่าปล่อยอ่าช่วงก็แห้งอยู่ครับ นาถ่ายไว้แต่ดนแล้วครับเอามาปั้นเอาเลยครับ พลัง แอล สามสิบหก เราโชว์ไปยูทูบไปน้ำครับ แอล สามสิบหก นะครับ หญ้าเขียวๆครับถ่ายไว้แต่ดนแล้วครับ มาปั้นเอาเลยครับ รอบแรกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่านาถ่ายไว้แต่ดนนะครับมันก็หญ้าก็หลายนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับการ ทำงานการ ประหยัดต้นทุนนะครับเพราะว่าซุมื้อนี้ก็เงินก็หายากนะครับมันก็ แนวใดประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับเพิ่นก็ ให้ เอามาปั้นเอาเลยนะครับก็ ดีอย่างนึงคือ ฝนตกมาใส่นะครับมันก็ได้น้ำได้หยังแน่มันก็พอปั้นง่ายนะครับ <coughs> แต่ว่าถ้า ฝนบ่ตกนี่ก็ ถือว่ายากเติบนะครับเพราะว่ามันเป็น หญ้าหวายนะครับนี่ครับมันหญ้าหวายครับ มันก็สิปั้นยากมันก็บ่ค่อยแตกนะครับอันนี้มีน้ำมันก็คายในจักหน่อยนะครับ วัดจักรนะครับของธรรมชาติก็คือนี่ครับนกครับเอาปั่นให้ปั่นนาก็ มีไส้ดอกไส้เดือนนะครับภาษาไทยภาษากลางก็ มันก็ นำลังรถไถนะครับเนี่ยครับแบบนี้นะครับเนี่ย และนำลังรถไถ <laughs> ที่ไหนมีรถไถส้มที่นั่นมีนกนะครับ แถวบ้านผม การหาอยู่หากินนะครับเฮาก็หากินนกเพิ่นก็หากินพอเพิ่นนะครับก็ รอบสองครับ เดินขนาดแล้วนะครับ นาไร่ใหญ่นะครับ นาไร่นี้ประมาณสองไร่นะครับ มันก็สิบ่ค่อยงามนะครับ มันยังบ่ได้น้ำก็มันต้องได้ไล่ใส่น้ำนะครับ หม้องใดหม้องต่ำมันสูงนะครับ ก็ได้ดันไปใส่นะครับ นี่มันอยากเหนียวๆจักหน่อยนะครับ ก็บ่ให้ดราม่านะครับ ว่าแนวนั้นแนวนี้นะครับเนาะ คือถ่ายเพื่อเป็นแนวทางให้เพิ่นไทยบ่เคยรู้เคยเห็นนะครับ ครับ เพื่อที่สิขับรถใหม่นะครับ ให้เป็นแนวทางให้เพิ่นได้เบิ่งนะครับ บ่ให้ดราม่าทำงานวันฝนตกก็จะประมาณนี้นะครับ นกเต็มเลยครับ นี่หัวหน้าเบียร์จัดให้ครับ นะ ไปเรื่อยๆครับ เบาๆช่วงสุดท้ายครับ เพิ่นก็เลาะเก็บงานแล้วครับ ใกล้สิหมดแล้วครับ นี่โซนทางตำบลโนนหอมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับก็จะประมาณนี้นะครับ การปั่นนาโดยที่บ่มีน้ำนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งคือฝนตกมานะครับ ก็ปั่นง่ายจักหน่อยครับ บ่ซั้นหญ้าก็ฮอดบ่ยุบนะครับ ฮอดบ่มอบนะครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำครับ มันเป็นหญ้าหวายครับ ก็อันนี้มันมีน้ำมันก็ปั่นง่ายแหน่จักหน่อยนะครับ ราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือราคาน้ำมันนะครับ คือไทยจ้างจ้างได้นะครับ ไทยรถไถอยู่ได้ก็โอเคแล้วครับ การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มื้อหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ